อ้าว นะครับผมวันนี้มาพบกับ ช่อง เฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป แบตเตอรี่ Herwin นะครับผมนะฮะจะได้รู้ว่าแบบไหนนะครับผม ประหยัดไฟนะครับผมอันนี้เป็นแบบมีเคสนะครับผมเรียกว่าแบต smart เนาะอย่างเงี้ยเรียกว่าแบต smart นะครับ 16,000 มิลลิแอมนะครับตัวนี้12 เซลล์ นะครับ เราก็จะมาเป็น 16,000 มิลลิแอมเหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็12 เซลล์แบบเป็นฟิล์มหุ้มนะครับแบบไม่มีเคสนะครับผมนะฮะแล้วก็จะเป็น 16,000 มิลลิแอมเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเป็น14 เซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ มาลองกับ โดรน4มอเตอร์นะครับ17 ลิตรนะครับ แล้วก็จะเป็น 22,000 มิลลิแอม14 เซลล์มาดูนะครับว่าเราจะใส่น้ำเต็มลำเลยนะครับเอาใส่น้ำเต็มนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมาดูว่าแต่ละลูกนะครับผม ใช้แบตไปเท่าไหร่นะครับแต่ละลูกสามารถขึ้นได้กี่เที่ยวนะครับวันนี้ก็ได้อีโดรนวันนี้จะเอาโดรนมา แต่งซิ่งด้วยนะครับผมลูกค้าฝากมา ปรับจูนให้นะครับเพื่อให้เข้างานไวต่องานไวอย่างนี้นะครับผมนะฮะไม่ว่างก็ฝากกันมาได้ครับเดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียวเดี๋ยวจูนให้นะครับผมนะฮะไม่มีปัญหานะครับไม่ว่างก็ฝากกันมานะครับนี่ก็เข้ามาวันละ เกือบ10 ลำได้เนาะนะฮะเข้ามาแต่งนะครับวันนี้อ้าวลูกแรกนะครับผม ครับหนึ่งเราจะเริ่ม จาก Herwin นะครับ 16,000 มิลลิแอมนะครับผม12 เซลล์แบบ smart ไป นะครับ มาดูนะครับวันนี้เรา ใส่น้ำเต็มๆเลยนะครับ เอาเป็นฮอกลอยตัวอยู่กับที่ดีกว่าเนาะไม่ต้องบินแปลนอัตโนมัติเพื่อเราจะได้รู้ว่ายกตัวขึ้นไปเปิดค่าน้ำ นะครับเอาให้เหมือนกันทุกรอบบินนะโอเคนะครับ แล้วมาดูมาลงนะครับว่าค่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะครับผม เอาให้ใส่เต็มเลย เต็ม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 นะครับ ปิ่มคอเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองดู ว่า1ก้อนของ Herwin Smart 16,000 มิลลิแอม12 เซลล์นะครับ ขึ้นไปอ้าว ดูนี้มาเอาเข้าในร่ม ตอนนี้แบตโชว์เท่าไหร่ครับ มา ฮะ 50.4 โวลต์เอาดูหน้าจอ นี่นะครับ 50.3 โวลต์นะครับผม นะฮะก่อนขึ้นบิน น้ำเต็มอ้าวขึ้นบิน ไป อ้าวเข้ามาในงานโอเค พอ ปล่อยน้ำ โอเคนะครับ เอามาทางนี้เลยนี่ยกโดรนมาทางนี้นี่ ทางนี้ให้มันเห็นละอองน้ำหน่อย โอเค พอ เอาโดรนขึ้นไปหน่อยครับมองไม่เห็นมัน background ครับกับต้นไม้โอเคพอ นะฮะ ตอนนี้ ลอยตัวอยู่บนอากาศจะอยู่ที่ 46.8 แล้วนะครับผมนะฮะ น้ำไหลไปกี่ลิตรแล้วครับ โอเคนะครับเราเปิดอยู่ที่ประมาณ5ลิตรต่อไร่นะครับ อันนี้เป็นโดรนที่ลูกค้าเอามาแต่งด้วยนะครับเราก็เอามาทดสอบด้วยยืมก่อนดู นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ น้ำใช้ไปแล้ว7ลิตรนะครับ8ลิตรแล้วนะครับ นะฮะ ค่าแบตเตอรี่อยู่ที่46 โวลต์อยู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวพอลงมาเดี๋ยวมาเช็คค่าแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อ้าวนะครับผมตอนนี้น้ำมาเหลือ นี่นะครับน้ำเราใช้ไป17แล้วนะครับ นี่นะครับหมดแล้วนะครับผมเห็นไหมขึ้น นะครับผมน้ำยาในถังหมดแล้วเอาโดนลง ฮะ เปิด อ้าวเดี๋ยวมารอ ดูนะครับมารุ้นกันมารุ้นกัน โอ้ว้าว4 16.8 โวลต์นะครับผมลูกแรก 46.9 โวลต์แล้วนะครับตามจริงสามารถ ขึ้นได้อีกไหม ขึ้นได้อีกนะครับผมอันนี้เราจะลองแค่ รอบเดียวนะครับว่าแบตเตอรี่มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้เหลือ47แล้วนะครับผมตามจริงขึ้นได้อีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับต่อไปเอ้าลูกต่อไปเป็น 16,000 มิลลิแอมนะครับผม12 เซลล์เหมือนกันเนาะโอเคครับเอ้าต่อเนื่องเลยเอานี้ไปเอา ลูกนั้นออกนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นก้อนลูกที่สองเนาะ แบบ แผ่นฟิล์มหุ้มนะครับเป็น Herwin แบบ 16,000 มิลลิแอม12 เซลล์นะครับอ้าวตอนนี้ค่า ไฟอยู่ที่ 50.5 โวลต์นะครับผม โอเคอ้าว นะครับ นะฮะ เปลี่ยนทำเลมั่งมาทางนี้มั่งโอเค อ้าว ปล่อยน้ำ โอเคนะครับมาครับ โอเคไหม เชฟโอเคไหมขอขึ้นนิดนึง โอเค โอเคยัง มาอะไร น้ำอยู่ อ๋อ เชฟมานี่ เนี่ย โอเคนะครับ นะครับตอนนี้เอามาดูโหลดนะครับเฮ้ยต่างกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะตอนนี้ลอยตัวอยู่บนอากาศ 47 โวลต์นะครับผมน้ำใช้ไปแล้ว4 ลิตร 5 ลิตรแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวตีตอนลงนี้เหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอันนี้ลูกนี้อัดกันยาวๆไปเลย อ้าวดูกันยาวๆไปเลย โอ้ นะครับ อันนี้ก็มาไม่ได้มี ใครมาจ้างรีวิวนะครับก็เอามาทำเพื่อ เพื่อนๆนะครับผมสมาชิกเนาะจะได้เลือกใช้แบตเตอรี่นะครับผมได้ถูกนะครับเผื่อไปเจอแบตเตอรี่รุ่นนี้ในท้องตลาดจะได้เอ้ย เคยเห็นเฮียเบิ้ลรีวิวแล้ว มันน่าใช้หรือเปล่าลองดูนะครับมันก็มีทั้งแบบ โอเคเซลก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นแท็กทูนะครับที่เน้นๆในตลาดบ้านเราก็จะมี3ยี่ห้อแค่นั้นเองนะครับ พวกนั้นเคยทำไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำแบบ เฮียวินล้วนๆนะครับผมนะฮะ โอ้อันนี้น้ำ เหลือเท่าไหร่แล้ว เอาให้หมดเลยนะครับ16แล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะครับ เราเกินใส่เกินพิกัดไปด้วยนิดหนึ่งนะครับผม ประมาณ17ลิตรกว่าๆ เพราะเราใส่อัดเต็มไอ้นั่นเลยนะครับล้นคอเลยนะครับผมคอถังนะครับไม่ใช่คอไข่ <laughs> โอเคนะครับประมาณ18ลิตรเนาะโอเคหมดแล้วอุ้ย เหลือเยอะจังอะเหลือเยอะน่ากลัวเกินนะครับเดี๋ยวเอาลงมาดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม มาดูนะครับแอน โอ้โหนะครับผม47.1.2 แล้วนะครับไหลขึ้นไปน่าจะไม่เกิน 47.3 ใกล้เคียงกับอันแรกเนาะอันแรก47 จุดใช่ไหม47เนาะใกล้เคียงกันอันนี้มากมา 0.2 โวลต์นะครับผมโอเคเอ้าลูกต่อไปเลยนะครับอย่าเพิ่งหยุดยาว อันนี้ 16,000 เหมือนกันแต่เป็น14เซลล์นะครับผมเอ้าเปลี่ยนแบต มาตามไปดูคุณเชฟนะครับ เอ้า ฮัลโหลผมยังไม่ว่างเดี๋ยวโทรหาปั๊กก่อน
หนักใหญ่เต็ม
โอเคนะครับวันนี้เราก็นี่เนาะมาทำให้นะครับผมอย่างนี้ถ้าคนขายเฮียวินนี้เขาสามารถเป็นสปอนเซอร์เราได้ไหม
ได้ฮะ
ต้องนะต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าเราแล้วเนอะช่วงนี้งานสปอนเซอร์จะเข้าเราเยอะนะครับผม นี่นะครับ <laughs> ใครจะให้รีวิวอะไรส่งมานะครับเดี๋ยวทดสอบให้นะครับเอา เป็นกลางๆเลยนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วยนะครับ มาเชฟมาทางนี้ เฮ้ยนี่ไงเขาอยากได้กันนี่ หัวอุดหัวกันอ้าว อู้ นะครับแบตเตอรี่เต็ม ลูกนี้อยู่ที่ 59.2 โวลต์นะครับ นะฮะถ้าเป็นพวก14เซลล์นะครับเขาจะอนุญาตให้ขึ้นบิน ต้องมากกว่า52โวลต์เนาะโอเคอันนี้59นะรอบแรกดู โอเคนะครับผมว่าสองถังนี้แบบโอ้โหเหลือๆนะครับผมสตาร์ทเลยได้ไหม ยังเนาะโอเคเดี๋ยว ครูฝึกนักบินเหลือน้อยด้วยเอา เก็บไว้หน่อย ครับผม นะฮะ เต็มไหม เต็มปี๊บนะครับปูด ไล่น้ำก่อน โอเคยัง อ้าวตะกี้ติดขัดหัวพ่นยานิดหนึ่งนะครับไม่รู้อะไรไปอุดตันมัน 50.2 โวลต์นะครับผม 59.2 โวลต์โอเคเอ้า สตาร์ท ครับผม ปล่อย โอเคครับมาขวาหน่อยนึง พอเดินหน้าไปหน่อย ซ้ายซ้ายซ้ายพอยัง โอเค นะครับ นี่นะครับผม ไปปล่อยไหลไปเรื่อยปล่อยไหลไปเรื่อย นะครับ อันนี้ขึ้นไปบนอากาศมันจะอยู่ที่56โวลต์นะครับผมเดี๋ยวมา ลองดูอีตอนที่มันลงมานะครับถ้าเหลือ54โวลต์นี้โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะฮะรอดูนะครับ อันนี้มันเหมาะสำหรับพวก มอเตอร์ X9 เนาะ ใส่มอเตอร์ X8 ไม่ได้นะ ไม่ใช่ใครบอกเฮ้ยเห็นเฮียเบิ้ลลงคลิปไว้ซื้อแบตเว้ย14เซลล์อัดมอเตอร์ X8 เลยเรียบร้อย นะครับไม่ได้เด้อต้องเป็นมอเตอร์ X9 ที่รองรับ84เซลล์มันจะเขียนว่า 12-14S เด้อนะครับถ้าใครจะซื้อไปใช้นะครับผมนะฮะ ทางเรามีขายไหมโอ้มีทุกรุ่นนะครับผมนี่นะครับหรือจะซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะแต่ของเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเรื่องแบตเตอรี่รับรองว่าไม่มีขาดแน่นอนนะครับ ของเรามีเกิน100ก้อนไหมวันนี้
น่าจะเกินครับ
วันนี้น่าจะเกิน100ก้อนนะครับผมนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ โอเคเอาดูโดนหน่วยมาดูคนหล่อ นะฮะ เป็นไงครับวันนี้ใช้น้ำไปแล้วเท่าไหร่ นี่นะครับ โอ้โห ใช้น้ำไป9 ลิตรแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ 50.4 โวลต์นะครับ10 ลิตรแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูอีตอนจบนะครับผม ต่อเลย โอเคนะครับผม โอ้โทษทีด้วยนะครับเพราะว่าตะกี้นี้เราไปลองอีหัวโพดนั้นเนาะอันนี้มัน16เกือบ16ลิตรนะครับผมโอเคโทษทีนะครับอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งเพราะตะกี้นี้หัวมันตันก็เลยเอาปล่อยน้ำออกมาลองนะครับ ขาดเคลื่อนนิดนึงนะครับผม ทีนี้เราใช้น้ำลองหัวไปเกือบลิตรน่ะ ลืมเติมกลับไปคืน นะฮะ อ้าวมาลุ้นครับมาลุ้นครับผมแต่ส่วนมากอีโดน17ลิตรเราก็ใส่น้ำกันอยู่12 14 15อยู่แล้วนะครับเอามาดูนะครับอันนี้เราใส่17โอ้โห ตายแล้วนะครับผม56โวลต์ โอ้ย ขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหมโอ้โหยิบหาย
สองรอบเต็ม
ตายแล้วสองรอบนี้แบบ ไม่รู้สึกรู้สาเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนอีกก้อนนี่ มาคุยเรื่อง <laughs> ขั้นเวลาเอ้าเดี๋ยวแบตอีกอันหนึ่งเปลี่ยนเนาะนี่ไปได้เนี่ยไปได้ แว่นใหม่เขาบอกว่าใส่แล้ว ไอ้ห่าจะมองเห็นทะลุ นะครับผมนี่นะครับดูใส่ไปนะครับผมมอง เอา สังงานน่ะ เเอามาดู แบตลูกต่อไปนะครับผมเอาเดี๋ยวเติมน้ำ เติมน้ำต่อเลย เอา ลูกนี้เป็นอะไรนะ
20,000
อ้าวลืมให้ดูเลยนะฮะเอานี้เป็นเลยนะ20,000
ครับ20,000มิลลิแอม 14
20,000 มิลลิแอม14เซลล์ ค่าไฟจะโหดหน่อยนะตะกี้นี้มันเต็มอยู่ที่เท่าไหร่นะ
59.2เมื่อกี้
อ้าว
เอาที่22,000
22,000
ครับ 22,000มิลลิแอม
59
.2
อันนี้ก็ 59.2 ด้วย
คล้ายๆกัน
เออฮะแต่มาดูว่า
เก็บไฟได้ดี
มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมไอ้ลูกตะกี้นี้เหลือเท่าไหร่นะลงมา57เหรอ
56
โอ้โหฮะเพิ่งลงมายังไม่ถึง3วิลืมกันหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนเข้าไปดู <laughs> ใน เดี๋ยวลงไว้ในคลิปนะครับผมตอนนี้จำมาได้นะครับผมอ่ะฮะเอาวางแบตดีๆหน่อยเดี๋ยวหลุดกลางอากาศนะฮะ เอาใส่น้ำเต็มๆเลย ออกทุกหัวยัง
ออกได้ครับ
โอเค ตอนนี้อย่าพลาดนะนี่เต็ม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 ปิ๊บเต็มปิ๊บ นะครับ เต็มกว่านี้อีก เต็มเยอะๆหน่อยเต็มเหมือน ไปบริการเขาที่พิจิตรนะ โอ้โหล้นเลยยี่บ้า นะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม ทางเราก็มีบริการ เอาเนาะก่อนขึ้นบิน 50.2 โวลต์ 59.2 โวลต์โอเคครับ เอา เปิด ไป นะครับผม เปิดน้ำ นะฮะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเค นะครับ อ้าวมาอยู่ดูบนอากาศนะครับผมว่า พอเทคตัวขึ้นไปบนอากาศแล้ว เท่าไหร่ มันเหมือนเนาะมันเหมือนกันเนาะ
56.6 ครับ
56.6 โวลต์นะครับแต่ แบตเตอรี่มันจะเป็นเซลล์ 20,000 มิลลิแอม 22,000 มิลลิแอมนะครับที่ก้อน ที่ ออกมาก่อนหน้านี้จะเป็นเซลล์ 16,000 มิลลิแอมนะครับจะเป็น 14 เซลล์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูถ้าใครชอบใช้พวก 14 เซลล์นะครับผมแนะนำเลยนะครับตอนนี้ค่าน้ำมันมันแพงนะครับผมคิดว่าถ้าใช้แบตพวกตระกูล 14 เซลล์อัดเข้าไปตอนนี้โอ้โห ดีเลยนะครับถ้าอัดแบตเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยไปเหลือแล้วค่อยมาชาร์จเนาะนะฮะอย่างนี้ผมว่าคิดว่า save เงินไปได้เยอะเลยนะครับผมนะฮะ โอ้โหนะครับ ลำนี้ก็ ส่งมาแปลงจากกี่ใบพัดนะ จาก6ใบพัดนะครับมอเตอร์ X8 นะครับให้เหลือ4มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ X9 เพื่อจะได้มาใช้กับแบตพวก14เซลล์ได้นะครับผมนะฮะตอนนี้คนชอบแบบ14เซลล์นะครับ จะเต็มแล้วนะครับผมโอ้ยจะหมดแล้วนะครับผม นะฮะ โอเค หมดแล้วนะครับผม อ้าว มาดูนะครับว่าลำนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับผม คิดว่าเหลือเท่าไหร่
57
57นะครับผม นะฮะก็จะเหลืออยู่ประมาณ 56.8 แต่ตะกี้นี้ น่าจะใกล้เคียงกับตะกี้นี่แหละเพราะว่าอีตะกี้เนี่ยเราเติมน้ำพลาดไปลิตรหนึ่งเพราะว่าเราเอามาลองอีหัวพ่นยาผมว่าเหลือเท่าๆกันแหละนะฮะนี่ก็เหลือ56 จุดเนี่ยจะ57แล้ว เนาะโอเคนะครับมาดูนะครับผม มีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างนะครับผมนะฮะแบตแบบนี้นะครับมันมีเขาเรียกว่าแบต smart นะครับมันมีกรอบเคสหุ้มนะครับ มีระบบ แผงวงจรด้านบนนะครับบอร์ดด้านบนนะครับควบคุมไฟนะครับไฟเข้าไฟเกินอะไรนะครับมีหมดนะครับผมนะฮะเวลาวางกระทบกระแทกไม่ค่อยเสียหายนะครับแต่ถ้าใครใช้แบตรุ่นนี้นะครับผมเห็นไหมว่ามันไม่มีระบบ smart ควบคุมอีกชั้นหนึ่งและก็มันเป็น ฉนวนอ่อนเนาะแบบที่หุ้มอ่อนนะครับเคสอ่อนนะครับถ้าไปวางนะครับกระแทกอะไรนี่นะครับอย่าลืมนะครับข้างในมันเป็นแผ่นเซลล์แผ่นเซลล์มันบุบได้นะครับแผ่นเซลล์มันแตกได้นะครับทำให้แบตลูกนั้นเสียเซลล์ลูกนั้นไปเลยนะครับผมนะฮะแต่เซลล์อื่นก็ยังดีอยู่แต่ถ้ามาเซลล์มันแตกก็คือ ถ้าน้ำมันไหลมานี้ก็สามารถทำให้มันระเบิดได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเวลาวางก็หาที่วางดีๆนะครับผมทนุถนอมมันนิดหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ของ เฮียวินนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมีเยอะที่สุดของเฮียวินแล้วนะครับเอามาทั้งหมด4รุ่นเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมไปเจอกันนะครับว่าเราจะทำ คลิปอะไรออกมาอีกนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมห้องช่องเฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับผมโอเคกูจะพาไปห้องไหนวะโอเคครับสวัสดีครับ